Let's go!
สวัสดีเว้ยแก คิดว่าทุกคนต้องเคยเป็นเว้ย ทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เข้ามาในชีวิตกูแล้ว แป๊บๆก็หายไป พอหามาแทนที่ได้ไหมอะแม่งกันหนีกูไปอีกแล้ว เป็นแบบนี้ประมาณรอบที่100 ล้านแล้วมั้งเนี่ย สิ่งที่กูหมายถึงอะบ่ได้หมายถึงแฟน บ่ได้หมายถึงคนรัก แต่หมายถึงเงินในกระเป๋ากูนี้ อยู่นำกูได้บ่พอคาว หมดแล้วจ้า ใช้บ่พอ 3 มื้อ แม่งหมดดากเลยกู ตอนแรกมีแบงค์พัน กะว่าสิเอาเงินไปแตกแล้วใช้แค่ 100 เดียว เอาไปเอามาเห็นของที่อยากได้ บอกกับเจ้าของว่าซื้อแค่อันเดียวบ่เป็นหยังดอกมั้ง พอย่างไปอีก กูก็เห็นอีก บ่ว่าสิเป็นเครื่องสำอาง เสื้อผ้า รองเท้า เสื้อใน กางเกงใน ถุงเท้านักเรียนก็พองกัน ซื้อแม่งอยู่ อันเก่าก็ยังมีอยู่ แต่บ่อยากใส่ อยากใส่อันใหม่ พอซื้อมา กูก็บ่ค่อยใส่ พอซื้อไปซื้อมา กะสิจกเงินในกระเป๋าอีก โคตรแม่งเงินหมด และกูก็กลับมาคิดย้อนหลัง แม่งเงินกูไปไสหมดวะ กูซื้ออิหยังแน่เนี่ย มีหนำซ้ำ ชีวิต ม.6 ต้องจ่ายค่าสมัครสอบ ทีละ 100 200 ก็พอคาย ทีละ 700 ทีละพัน กูแดกแกบจนกูแสบดากหมดแล้ว ก็ได้แต่คิดในใจ อนาคตเด้อ อนาคต มีสอบวัดความรู้ ต้องจ่ายเงิน สอบแล้วสอบอีก สอบอยู่จั่งซั้น ชีวิตกูมีแต่รายจ่าย พอมีรายรับเข้ามาก็ต้องจ่ายเลย ได้มาพันก็ต้องจ่ายเป็นพัน ได้มาร้อยก็ต้องจ่ายเป็นร้อย ขอบคุณที่มึงเข้ามาแล้วมึงก็หายไป Thank you ขอบคุณหลายๆ